สวัสดีครับน้องๆที่สนใจที่จะศึกษาต่อแล้วก็อยากเรียนเป็นทันตแพทย์นะครับ อาจารย์ชื่อผู้ช่วยศาสตราจารย์ทันตแพทย์ดรไพบูลย์จิตประเสริฐวงศ์นะครับสำหรับจุดเด่นของหลักสูตรที่มทสนะครับนอกจากการเรียนการสอนในชั้นพรีคลินิกนะครับซึ่งนักศึกษาจะได้ใช้เทคโนโลยีที่ใหม่และก็ทันสมัยนะครับเมื่อนักศึกษาได้ขึ้นชั้นคลินิกนะครับนอกจากที่จะได้ฝึกปฏิบัติในผู้ป่วยจริงแล้วสำนักวิชายังส่งเสริมนะครับให้นักศึกษาเป็นนวัตกรนะครับที่สามารถสร้างนวัตกรรม เพื่อต่อยอดองค์ความรู้งานวิจัยไปใช้ประโยชน์ในผู้ป่วยจริง โดยเราจะทำงานวิจัยตั้งแต่ในห้องปฏิบัติการทำการทดลองศึกษาองค์ความรู้พื้นฐานนะครับ โดยองค์ความรู้ที่ได้เนี่ยเราจะนำมาใช้มาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ออกมานะครับ เพื่อใช้ดูแลสุขภาพช่องปากผู้ป่วยในกลุ่มวัยต่างๆ ตั้งแต่วัยเด็กจนถึงผู้สูงอายุนะครับ เราจะสนับสนุนให้นักศึกษานะครับทั้งนักศึกษาระดับปริญญาตรี แล้วก็นักศึกษาปริญญาโท แล้วก็ปริญญาเอกมาเป็นผู้ร่วมวิจัยอย่างตัวโครงการยาสีฟันผสมถั่งเช่านะครับ จะมีนักศึกษารุ่นที่ 1 กับรุ่นที่2เนี่ยมาเป็นผู้ร่วมวิจัยอยู่ 2 กลุ่มด้วยกัน ก็จะรับผิดชอบตั้งแต่เขียนโครงร่างงานวิจัยทำการทดลองนะครับ แล้วก็นำผลการทดลองข้อมูลที่ได้เนี่ยมาใช้ประโยชน์ในการผลิตเป็นสูตรยาสีฟันนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็วางจำหน่ายหรือว่าออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ได้จริงนะครับ สำหรับงานวิจัยที่ได้นะครับ นักศึกษาก็จะมีโอกาสได้นำงานวิจัยเนี่ยไปนำเสนอในกิจกรรมต่างๆ อย่างเช่นโครงการหรือว่ากิจกรรม Dentistry SUT Innovation and Research Day นะครับ นักศึกษาก็จะมีโอกาสได้ฝึก นำเสนอทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ แล้วก็ได้เข้าประกวดนะครับสำนักวิชาก็จะสนับสนุนในการส่งเสริมให้นักศึกษานำงานวิจัยไปนำเสนอในเวทีระดับชาติ แล้วก็ระดับนานาชาติ ก็จะทำให้เขาเนี่ยได้มีโอกาสไปพบกับนักศึกษาต่างมหาวิทยาลัย แล้วก็ได้connection กลับมาด้วยครับ สำหรับมุมมองในงานวิจัยนะครับ อย่างอาจารย์เองเนี่ยสมัยที่เป็นนักศึกษาเนี่ยก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ไกลตัวมากๆ พอพูดว่างานวิจัยเนี่ยเราก็งงแล้วนะครับ แต่ว่าเทคโนโลยีหรือว่ารูปแบบของการเรียนการสอนในปัจจุบันเนี่ยมันทำให้มุมมองแล้วก็การทำวิจัยเนี่ยง่ายขึ้น ร่วมกับว่าเรามีอาจารย์นะครับเป็น generation ใหม่ ซึ่งสามารถให้คำปรึกษานะครับ แล้วก็มีอาจารย์หลาย ๆ สาขาด้วยกันนะพร้อมที่จะให้การดูแลตั้งแต่เรื่องของการเขียนงานวิจัย แล้วก็ทำให้งานเนี่ยมันง่ายแล้วก็ simple มากขึ้นนะครับ คุณประโยชน์ของงานวิจัยนี่มีมากมายมหาศาลเลยนะครับ นอกจากจะเกิดองค์ความรู้แล้วก็พัฒนางานสำหรับวงการวิชาการนะครับ ประโยชน์ที่แท้จริงที่จะเกิดขึ้นก็คือการนำผลงานวิจัยไปต่อยอดนะครับ เพื่อใช้ประโยชน์ทั้งตัวผู้ป่วย หรือว่าวงการการแพทย์ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ ก็คือการที่เกิดประโยชน์ในระดับชุมชน หรือว่าระดับประเทศครับ